สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังอินเดียของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังอินเดียเรื่องนี้มีชื่อว่า Raat Akeli Hai ฆาตกรรมในคืนเปลี่ยว เป็นหนังในปี 2020 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ นาวาซัดดิน ซิดดิคิว รับบท ยาดาฟ ลติกา แอปเต้ รับบท รัฐถา และนิชาน ดาฮิยา รับบท วิคราม สำหรับในเรื่องนะครับ ยาดาฟร่วมงานแต่งงานของเพื่อนคนหนึ่ง โดยมีแม่เขาไปด้วย แม่ยาดาฟพยายามแนะนำให้สาวๆรู้จักลูกชายของตนเอง แต่เมื่อกลับบ้าน ยาดาฟก็ว่ากล่าวแม่ของตน เพราะตนไม่อยากได้ผู้หญิงแบบที่แม่ต้องการ แม่ยาดาฟเลยงอนใส่ลูก ขณะที่ยาดาฟนั่งทานอาหาร หัวหน้ายาดาฟโทรให้ไปทำคดีฆาตกรรมในบ้านคนรวยแห่งหนึ่ง ยาดาฟจึงรีบไปที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พบว่าเป็นบ้านคนรวย ซึ่งผู้ตายตายในคืนวันที่เขาแต่งงานรอบที่สอง โดยยาดาฟได้รับการต้อนรับจากภรรยาคนแรกของผู้ตายชื่อ ปรามิลล่า เธอได้แนะนำให้รู้จักกับวิคราม ซึ่งเป็นคนพบศพคนแรก เมื่อเดินสำรวจบ้าน ยาดาฟได้พบกับสาวใช้ ซึ่งโดนปามิลล่าต่อว่า ว่าทำไมไม่เก็บกวาดเศษแก้วแตกให้ดี เธอได้แนะนำให้รู้จักกับหลานสาวอีกสองคน ชื่อวสุดา และการุณา เมื่อเดินไปยังห้องนอนผู้ตาย พบว่าผู้ตายนอนอยู่บนเตียง โดนยิงหนึ่งนัด และโดนทุบหน้าไปหลายครั้ง ยาดาฟจึงเดินสำรวจตามห้องเพื่อหาร่องรอยเพิ่มเติม เขาได้พบกับไข่มุกหล่นใต้เตียง1เม็ด และปืนที่ใช้ในการฆ่า ปามิล่าจึงนำยาดาฟไปห้องทำงานของผู้ตาย ซึ่งเป็นห้องที่ปืนถูกนำออกมายิง ยาดาฟจึงสำรวจบ้าน จนได้พบกับรัฐถา ซึ่งเป็นภรรยาที่ผู้ตายแต่งงานด้วยในครั้งนี้ แต่เธอไม่ได้อยากคุยอะไรกับยาดาฟมากนัก ทันใดนั้น ลูกชายผู้ตายเข้ามาโวยวายว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยาดาฟได้สงบสติอารมณ์ลูกชายผู้ตาย และสั่งว่าห้ามใครออกไปไหนทั้งนั้น จนกว่าเขาจะอนุญาต ยาดาฟเริ่มสอบสวนวิคราม ผู้พบศพคนแรก วิครามบอกว่าตนเองขับรถไป และยังได้คุยกับผู้ตายจนถึงเวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าๆ และเขาต้องขับรถส่งคนตามที่ต่างๆ กว่าจะกลับบ้านก็ดึก เพราะรถติดในเมือง ยาดาฟไม่ได้สงสัยอะไร ยาดาฟจึงปรึกษาคดีนี้กับคู่หูชื่อ นาเรนดา นาเรนดาบอกให้สรุปคดีนี้ไปง่ายๆเลย เพราะผู้ตายได้มอบมรดกทั้งหมดให้แก่ภรรยาที่เพิ่งแต่งงาน ทำให้รัฐาต้องการมรดกทั้งหมด และฆ่าสามีทิ้ง ยาดาฟยังสรุปคดีแบบนี้ไม่ได้ เขาบอกว่าต้องสืบหาข้อมูลเพิ่มเติม วันต่อมา ยาดาฟถูกหัวหน้าเรียกเข้าพบ และขอให้ไปขอโทษมุนนา ซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่น โทษฐานที่ไปใช้กำลังกับลูกชายผู้ตาย แต่ยาดาฟก็ไม่ได้สนใจอะไร ต่อมายาดาฟสืบเรื่องการโทรของวิครามในคืนเกิดเหตุ พบว่ารัฐาโทรหาวิครามหลายสาย เขาจึงรู้ว่าทั้งคู่ต้องมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแน่ๆ รัฐาจึงโทรหลายสายขนาดนี้ เขาจึงไปสอบถามความจริง จนทั้งคู่รับสารภาพ ยาดาฟจึงสืบต่อไป จนไปสอบสวนสาวใช้ในบ้านภายในบ้าน ยาดาฟได้ตามไปถึงบ้านสาวใช้ เขาจึงรู้ความจริงว่า พ่อของสาวใช้ถูกฆาตกรรม แต่ไม่ได้มีตำรวจคนไหนเหลียวแล ทำให้ย่าของเธอกลายเป็นคนบ้า เพราะแม้แต่ศพลูกชาย เธอก็ยังไม่เห็น ยาดาฟจึงไปดูหลักฐานในที่เกิดเหตุ และได้พบกับเศษเหล็กของรถคู่กรณี เขาพบว่าเป็นเศษเหล็กจากรถยนต์ในโรงงานฟอกหนังของมุนนา เมื่อไปถึงยังโรงฟอกหนัง ยาดาพบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักฆ่าของมุนนา ยาดาฟจึงฝากบอกให้นักฆ่าคนดังกล่าว ไปเตือนเจ้านายว่ามีปัญหาแน่ๆ หลังจากนั้นนักฆ่าจึงไปบ้านของสาวใช้ ที่ยาดาฟไปสืบคดีก่อนหน้า แล้วฆ่าคนใช้ เพราะไปเปิดเผยความลับเรื่องคดีพ่อของเธอ แต่ก่อนตาย คนใช้ได้ข่วนไปที่แขนของคนร้าย หลังจากข่าวการตายของคนใช้ไปถึงหูยาดาฟ ยาดาฟรีบโทรหารัฐาให้รีบหนี ยาดาฟตามไปถึงบ้าน ก่อนที่นักฆ่าจะเดินทางไปถึง แล้วพารัฐาหนีไปนอกเมือง เมื่อถึงยังบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งรัฐาบอกว่า เธอเคยมาที่นี่ พวกนั้นไม่รู้หรอกว่าฉันหนีไปไหน ยาดาฟได้ตรวจค้นกระเป๋าเสื้อผ้าของรัฐา เขาได้พบว่าผ้าคลุมหัวในกระเป๋ารัฐา มีไข่มุกที่มีลักษณะเดียวกับที่เขาพบใต้เตียงผู้ตาย ยาดาฟจึงถามความจริงกับรัฐาว่า เธอกับวิครามฆ่าผู้ตายจริงๆใช่ไหม เพราะมีหลักฐานอยู่ รัฐาจึงเล่าความจริงว่า เธอและวิครามวางแผนจะฆ่าผู้ตายจริง แต่ตอนแรกวิครามไม่กล้าฆ่า แต่เธอต้องจัดการคืนนี้ ไม่งั้นเธอจะไม่มีโอกาสอีก วิครามจึงรีบไปห้ามรัฐาที่บ้าน เมื่อทั้งสองเข้าไปยังห้องนอนผู้ตาย พบว่าผู้ตายถูกฆ่าตายอยู่แล้ว ยาดับจึงไปยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เพราะเขาได้แอบเก็บใบเสร็จจากห้องนอนผู้ตายมาด้วย ยาดาบจึงรู้ความจริงว่าวสุดาซึ่งเป็นหลานของผู้ตาย ถูกผู้ตายล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่เด็ก จนเธอท้องในวัยเรียน ทางโรงเรียนจึงไปแจ้งกับผู้ตาย ซึ่งเป็นผู้ปกครองของวสุดา ผู้ตายจึงให้วสุดาไปทำแท้งที่โรงพยาบาล ซึ่งยาดาได้รับหลักฐานการทำแท้ง พร้อมทั้งลายเซ็นของผู้ตายเป็นหลักฐานว่า ผู้ตายมีส่วนรู้เห็นที่ไปทำแท้ง หลังจากนั้น ยาดาไปดูกล้องวงจรปิดในวันแต่งงาน เขาพบว่าผ้าคลุมของวสุดา ก่อนและหลังเวลาตายของผู้ตายเปลี่ยนไป ยาดาจึงสามารถไขคดีนี้ได้สำเร็จ ยาดาจึงพารัฐาไปยังบ้านผู้ตาย ซึ่งมีคนในครอบครัวพร้อมด้วยมุนนานั่งประชุมกันอยู่ ยาดาได้พบกับทุกคนและบอกว่า ตนรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว คนที่ฆ่าผู้ตายไม่ใช่วิครามและรัฐา แต่เป็นวสุดา เพราะวสุดามีความแค้นกับผู้ตายที่ย่ำยีเธอมาตลอด หลักฐานสำคัญคือผ้าคลุมไหล่ที่เธอเปลี่ยนทำให้หลักฐานมัดตัวเธอไว้ วสุดาจึงสารภาพว่าเธอทำจริง ส่วนลูกชายของผู้ตายและมุนนา มีความผิดฐานปกปิดความผิด แล้วจะโยนความผิดให้รัฐา ยาดาจึงจับผู้เกี่ยวข้องดำเนินคดีทั้งหมด หลังจากไขคดีเรียบร้อย ยาดาบกลับมาอยู่ที่บ้านตามปกติ แม่ยาดาบจึงบอกว่า แกไม่หาแฟนดีๆสักคนแต่งงาน คนที่แกไปหาทุกวันก่อนหน้านี้น่ะ ยาดาบจึงนึกขึ้นได้ จึงไปหารัฐา แต่รัฐาก็ไปยังสถานีรถไฟ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับมรดกที่เธอได้รับมา สุดท้าย ยาดับก็นำรัฐากลับมาอยู่ด้วยกันได้สำเร็จ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องค่อนข้างน่าเบื่อครับดำเนินเรื่องได้ช้ามากๆ และหนังค่อนข้างนานครับ ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ใครมีเวลาไม่มากไม่แนะนำครับ ใครแฟนหนังอินเดียลองรับชมครับ แต่หนังแอบนาน และก็ดำเนินเรื่องช้ามากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube ไปทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ